ใช่ ฉันจะไปหาเป็ดที่นุ่มที่สุดในเมืองนี้ หันตัวกลับแล้วเดินจากไป อิงเอ๋อ ข้าจะไปหาเป็ดเป็นเพื่อนเจ้า ดึงไว้ ไม่ต้อง ไม่ต้องตามข้ามา ข้าอารมณ์ไม่ดีเมื่อเห็นหน้าท่าน สายตาโศกเศร้า หอจุ้นเซียน กล้าไปที่หอนางโลม ก่อนหน้านี้ที่คอยมาอยู่ข้างๆฉัน ก็คงจะเป็นการโกหกสินะ พวกผู้ชายมันก็เลวเหมือนกันหมด ค่อยๆกินระวังติดคอนะ <coughs> ดื่มน้ำเสียหน่อย ขอบคุณเจ้าค่ะ จากที่ฉันใช้สายตาดู องค์ชายกงเป็นผู้ชายส่วนน้อย ที่จะเป็นผู้ชายดีๆแล้วนะ จะให้พวกเขานั่งแบบนี้อีกต่อไปเรื่อยๆไม่ได้ เช่นนี้ทุกครั้งที่ท่านอาเงยหน้าขึ้นมาก็จะมองเห็นผู้หญิงคนนี้ พวกเรามาแลกที่นั่งกันเถอะ ได้ เอ๊ะ ไม่ใช่เช่นนี้สิ พวกเขาก็นั่งใกล้กันมากยิ่งขึ้นนะสิ ลองจิ้มน้ำตาลดูนะ มันจะให้รสชาติที่ไม่เหมือนเดิม เจ้าค่ะ ไม่ว่าจะกินอาหารของบ้านเกิดที่อร่อยขนาดไหน ก็ไม่ดีเท่าได้กลับบ้าน แต่ถ้าอยากจะกลับบ้าน ก็ต้องทำภารกิจ องค์ชายสี่ให้เขารู้สึกดีกับฉัน จนกว่าจะถึง 100% องค์หญิงหยุนอิง ท่านเป็นอะไรไป ท่านพ่อของข้าชอบกินเนื้อเป็ดจิ้มน้ำตาล งั้นเหรอ ทำไมข้าได้ยินมาว่าท่านหยุนฉินไม่ชอบกินของเหล่านี้ล่ะ <laughs> คงไม่ได้ถูกจับได้ใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าเขาจะกินมันตอนที่อยู่กับข้าเท่านั้น พยายามฝืนยิ้ม อย่าโศกเศร้าไปเลย จะต้องมีคนที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมาอยู่เป็นเพื่อนองค์หญิง สายตาประสานกัน ไม่คิดเลยว่าองค์ชายกงจะเป็นคนเจ้าชู้มืออาชีพได้ขนาดนี้ ท่านอา องค์หญิงหยุนอิงมีว่าที่คู่ครองอยู่แล้ว ท่านอาควรจะระวังกิริยาด้วย ไม่พอใจ